ค่าเลือดดีขึ้น
ดี3ชุดนี้คือดีขึ้นนะครับดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นตลอดเพราะว่าหมอเขานัดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าค่าไตเราเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในแฟ้มเนี่ยมันจะบอกเลยว่า
ดี
เดือนรอบนี้ที่เจอหมอเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่รอบนี้ขึ้นมาเท่าไหร่จนหมอยังถามว่าทำไมมันถึงขึ้นมาเป็นปกติได้แต่เราก็ไม่ได้บอกอะไรหมอนะฮะ
หมอก็ยังงงว่าทำไมค่าไตค่าเลือดเราดีขึ้น หมอถามบอกว่าทานยาหรือเปล่ายาที่หมอให้ไปเราก็บอกว่าเราไม่ได้ทาน <laughs> เรายอมรับกับหมอเลยจริงๆว่าแบบไม่ได้ทานค่ะ
ไม่ได้ทานยา
หมอก็งงว่าทำไมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม นะฮะ มี
แล้วก็คนที่เป็นโรคไตเนี่ยหมอบอกว่าไม่ให้กินของย่างไม่ให้กินของเค็มไม่ให้กินนู่นกินนี่แต่บอกเลยว่าโมใช้ชีวิตตามปกติ เราอยากกินหมูกระทะเราอยากกินของย่างเราอยากกินนู่นนี่นั่นคือโมกินทุกอย่างแต่เราอาจจะเอา
ต้องถาม
แล้วมันก็ดีขึ้น
พี่โชคกับพี่ล่านะครับเพราะว่ามาบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะเราก็จะต้อนรับด้วย
ใช่ค่ะสาม
หมูกระทะ
อาหารหลักเลยทั้งที่แบบว่าคนที่เป็นโรคไตไม่ควรทานค่ะ
อาหารหลัก ใช่ครับต้องน้ำซุปนะครับอันนี้โรคไตฮะน้ำซุปนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ย ห้ามซดน้ำเด็ดขาดนะดูเห็นไหมโอ้โหดูปลาร้า
ก่อนหน้าที่มดจะมาเจอว่ามดเป็นโรคพวกนี้คือตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นเลขาพี่ใหญ่เลย
ครับ
มดเป็นไมเกรนแล้วก็เมารถ เวลาไปไหนเนี่ยคือแบบจะอาเจียนตลอดเวลานั่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองกินโยเกิร์ตก็กินนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ดีขึ้นนะคะไมเกรนก็แบบไม่เคยเป็นอีกเลย เมารถก็ไม่มี
นะฮะเนี่ย
ก็เลยทำให้แบบว่าตอนนี้ยอมรับยง จริง
ที่บ้านนี่โอ้โหต้องบอกว่าขนขายหมดแล้วขวดนี่คือแบบไม่ได้เก็บไว้เลยเพราะมันเยอะมากจริงๆมันทานแบบ
จากตอนแรกพี่กบเขาเก็บขวดไว้กะว่าเอาไว้ถ่ายรูปนะว่าถ้าเราดีขึ้นแล้วเราจะได้เอารูปพวกนี้ไปโชว์คือแบบเก็บไม่ไหว
ใช่ครับมันเยอะมากยอมรับว่าเยอะมากครับ เยอะจริงๆนะฮะ
ตัวเล็กอ่ะต้องตาค่ะลูกสาวคนโตก็แบบแม่ขอกินหยงเหิงหน่อยเขาเป็นคนพูดเองว่าเขาขอทาน นะคะเวลาไปบริษัทเนี้ยแม่บ้านก็จะเอาหยงเหิงให้เขาทานด้วย
แล้วก็นะฮะเดี๋ยวมีคนถามมานิดนึงนะครับว่า นะฮะ
มะเร็งระยะ 3
มะเร็งระยะที่3นะครับต้องทานอย่างไรต้องบอกว่ารอบแรกนะครับรอบแรกครั้งแรกก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรบ้างนะครับอาจจะมีเรื่องของ คอเลสเตอรอลไขมันพวกนี้จะทำให้ถ้าเกิดว่าทานโยเกิร์ตเข้าไปนะครับ เลือดจะ สูบฉีดดีนะครับเพราะฉะนั้นให้ ทานผสมน้ำอุ่นก่อนนะครับ5 ซีซีผสมน้ำอุ่นใส่ในแก้วนะฮะ
เริ่มจากน้อยๆก่อน
เริ่มจากน้อยก่อนครับพอถ้าเกิดว่าทานไป 1 สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์เนี่ยร่างกาย
ร่างกายระบบ
ไม่มีปัญหาไม่มีการเวียนหัวนะครับไม่มี เรื่องของอะไรนะ เวียนหัวเรื่องเกี่ยวกับ
เขาเรียกว่าการกระทุ้ง
ใช่ก็ปรับขึ้นเลยครับจากอาทิตย์นึงเนี่ยพออาทิตย์นึงเสร็จปุ๊บเพิ่มเป็น10 ซีซีเลยนะครับพอเพิ่มเป็น10 ซีซีเสร็จปุ๊บนะครับอีกอาทิตย์นึงเพิ่มเป็น15เลยตามนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าถ้าเราเป็นโรคนะครับเรามีปัญหาสุขภาพเนี่ยนะครับทานอย่างนี้เลยครับ เช้ากลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอน ทานกัน4เวลา นะครับมีปัญหาสุขภาพเล่นกันทานกัน4เวลาเพราะอะไรไหมครับเพราะโรคมันไม่ได้อยู่ดีเป็นนะครับมันเป็นมานานแล้วแต่มันฝังอยู่ในร่างกายแล้วมันมาโผล่ตอนที่สุขภาพเราแบบ
เป็นหนักแล้ว
แย่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาสุขภาพต้องทาน4เวลา
ถ้าสังเกตเนี่ยคนเป็นมะเร็งอ่ะจะไม่ค่อยตรวจเจอตอนช่วงระยะ1ระยะ2ส่วนมากคือจะตรวจเจอระยะที่แบบมากแล้วเราเป็นเยอะแล้วจนร่างกายเรารับไม่ไหวมันฟ้องออกมาว่าเราเป็นโรคพวกนี้
ใช่
เวลาที่เราต้องการที่จะรักษาเราก็เลยต้องแบบดูแลมันมากหน่อย
จริงครับ ก็ทาน4เวลานะครับทานกัน4เวลานะครับมีปัญหาสุขภาพทาน4เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับทานก่อนอาหาร นะครับเพราะว่า ทานอะไรไม่ได้เลยต้องมาทานก่อนอาหารแต่ถ้าคนที่ ทานแล้วทานข้าวอร่อย เราควรไปทานตอนหลังทานข้าวนะครับใครที่ทานโยงเหิงแล้วกินข้าวได้เยอะนะครับไปทานหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วท่านก็จะอร่อยอยู่ตลอดเวลาและน้ำหนักเราจะขึ้น
ใช่ค่ะส่วนมากจะเจอระยะที่3ระยะ1ระยะ2ไม่ค่อยเจอเพราะร่างกายมันยังไม่ฟ้องเราว่าเรามีอาการพวกนี้
นะฮะ
จนเราเป็นมากแล้วเหมือนมดกว่าเราจะรู้ว่าเป็นไตวายก็คือระยะ3แล้วคือ
เห็นไหม
มันเยอะแล้วอะค่ะตอนนั้นคือแบบ
มันวิกฤตไปแล้ว
เรานอนเราปวดไปทั้งตัวช่วง พูดไม่ได้เราพูดไปเขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะคิดว่าเราสำออยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผม
คือมีตัวเราเท่านั้นที่แบบว่าเรารู้ว่าเราเจ็บเรารู้ว่าเราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมดบอกว่าพี่กรณ์หนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูไปโรงพยาบาลเถอะอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ใช่ผมไม่รู้นะผมรู้ว่ามันเจ็บและมันเจ็บขนาดไหน แต่ผมอ่ะอยากให้เขาพูดเพราะว่าผมบอกเขาไปทุกครั้งเนี่ยผมจะย้ำทุกครั้งเสมอว่า เวลาเราป่วยนะครับถ้าเราป่วยแล้วเนี่ย คนที่ดูแลก็คือผม เพราะฉะนั้นผมเนี่ยคนหนึ่งเลยป่วยไม่ได้ห้ามป่วย ห้ามลา <laughs> นะฮะต้องดูแลนะครับแล้วเขาป่วยเนี่ยเขาจะไม่บอกเขาใจแข็งยอมรับว่าคุณว่าใจแข็งนะครับแต่น้ำตาไหลเรารู้ไหมครับเรารู้ <laughs> แอบยิ้มเล็กน้อยอยู่ในใจแต่ไม่กล้าบอกเธอนะครับ <laughs> นะฮะ
ไม่ทราบว่าในกลุ่มนี้มีคนป่วยอยู่บ้างไหมคะถ้ามีคนป่วยอยู่มดขอให้คนที่ป่วยเนี่ยกดเลข1ให้หน่อย
ใครป่วยครับใครป่วย
มีคนป่วยไหมเอ่ย
มีใครมีปัญหาสุขภาพไหมครับ ใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วพี่ล่า พี่ล่าก็จะพาเราไป ที่ไปเราไปเชียงใหม่กันนะไปบ้านพี่ล่านะฮะ
อ่ะสองคนละ
มีสองคนแล้วครับ
คุณเปรมกมลมีคนศิริรัตน์มีแค่สองคนเหรอคะ
เอ๊ะป่วยเป็นอะไรกันครับป่วยเป็นอะไรกัน มีป่วยกี่คนเอ่ย
สองท่านนี้ป่วยเป็นโรคอะไรคะแล้วป่วยมานานหรือยังขอทราบข้อมูลนิดนึงพอดีว่าสำหรับคนที่ป่วยเนี่ยมดมีหยงเหิงให้มดให้หยงเหิงคนละ1
ครับ
ขวดเล็กนะคะ
เออ
สองท่านเนี้ย เป็นมะเร็งเป็นหัวใจเต้นผิดปกติ
มะเร็ง นะครับ อือฮึ
มีคนป่วยว่า
โอ้คนป่วยเยอะใช่ไหมครับ เอางี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ มีคนป่วยหลายคน1 2
3 4 4 คน
4 คนไหนไหนเดี๋ยวก่อน
หมดหรือยัง
5 คน <laughs> มาเอางี้ ผมขออย่างนี้ครับ คนป่วยนะครับคนป่วยส่งเบอร์มาครับผมจะดูเบอร์นี้ มาดูเบอร์หน่อยซิว่าคนป่วยนะครับใช้โทรศัพท์เบอร์อะไรเป็นเบอร์ที่มีปัญหาสุขภาพหรือเปล่านะครับพอดีผมกับมดเนี่ยนะฮะก็ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ศาสตร์ของตัวเลขนะครับขอเบอร์ขอทุกเลขนะครับขอทุกเลข นะครับจะดูซิว่ามีเบอร์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยไหม วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรามาช่วยกันนะ
ของคุณอะไรโบ วิววา อันเนี้ยจะเจอแต่ปัญหาต้องคอยแก้ปัญหาตลอด
เห็นไหมฮะ 3 9 7 2 2 8 5 6เห็นไหมฮะ
คุณสอง ไหวไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ก่อน
ฮะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพแล้วดูไหนดูเบอร์ซิ เนื้องอกในมดลูกนะครับ718 1830 04โอ้โห ใครใช้เบอร์นี้เนี่ยโอ้โหกูลำ JC นะครับโอ้โหดูเบอร์สิครับเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวนะเราไม่ใช่หมอดูนะครับแต่เราวิเคราะห์เบอร์ให้ได้นะครับว่าใช้เบอร์นี้เนี่ย
ตกใจมาก
สุขภาพจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวพี่นัทบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำอะไรกันบอกเดี๋ยวดูเราจะดูด้วยนะครับว่าเบอร์เนี้ยและอยากจะให้มันเป็นแบบ เบอร์ที่มันดูรับทรัพย์หน่อยอะไร
บอกเลยค่ะ เอาอย่างนี้
นะฮะโอ้เต็มเลยเต็มเลย
ป่วยการเงินแน่นอนป่วยการเงิน3 7
288นะฮะเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะครับต้องระวังนะฮะ37อุบัติเหตุนะฮะ786นะครับต้องระวังฮะ862นี่ใช้เงินเก่งเห็นไหมนี่ไอ้ออกมาดูนะครับแต่นี้คือเรามาบอกเล่ากันนะว่าเบอร์ที่เราใช้นะฮะต้องว่าจะมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของอะไรกันบ้างโอ้โห0 0 2 0 0 9 เนี่ย
นอกเรื่องพี่บอล ถ้าสำหรับคนที่อยากให้ดูเบอร์โทรศัพท์นะคะมดหรือพี่กรณ์ก็ได้นะคะนอกเรื่องอันนี้ไม่เอาเมื่อกี้มีคนป่วยกี่คนถ้ามีคนป่วยคนที่แจ้งมานะคะมดรบกวนให้ส่งชื่อที่อยู่ให้กับพี่นัทนะคะเดี๋ยวมดให้ยาขวดเล็กขวดนี้คนละ1ขวดค่ะ
กี่คนนะ
ไม่เป็นไรใจป้าวันนี้ให้คนละ1ขวด
นะครับคนนี้พี่อาร์นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามีกี่คนนะครับเดี๋ยวผม
แล้วพี่นัทแจ้งมดมานะคะเดี๋ยวมดจัดส่งให้
ครับ เดี๋ยวแจ้งคนละขวดนะครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวแจ้งตามพี่นัทนะฮะ
แจ้งพี่นัทเลยค่ะ
ทานน้ำมากเกินไปก็ไม่ได้ครับต้องทานพอดีพอดีแต่ทานยงหึงนะฮะถ้าทานยงหึงไปนะฮะจะทำให้ร่างกายค่อยๆปรับมาดีขึ้นดีขึ้นผมกล้าการันตีร่างกายเราจะปรับตัวเองขึ้นมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนเขาเนี่ยจะไม่ต้องฟอกไตเลยนะครับขอให้เชื่อขอให้ทานครับและทานอยู่ใน limit นะครับไม่ต้องทานให้มากเกินนะครับเพราะว่าตัวยงเหิงเนี่ยมันจะค่อยๆทำงานนะครับขอให้ทานต่อเนื่องนะครับ ยงเหิงไม่ต้องทานเยอะแต่ให้ทานต่อเนื่องนะครับทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะพี่ใหญ่มาแล้วสวัสดีครับพี่ใหญ่ ไม่ใช่เด็กของเรานะฮะ ต้องบอกนี่ครับว่าพี่ใหญ่นะก็ เจอลูกน้องขั้นวิกฤตเหมือนกัน อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่โรงพยาบาล ถ้าฟอกแล้วได้ค่ะถึงจะฟอกแล้วก็ยังทานได้นะคะ
ข้าวฟอก ทานได้ตลอดนะฮะ
ช่วงที่ฟอกเนี่ยคือเราค่อยๆทานไปค่ะแล้วพอร่างกายเราปรับดีขึ้นเนี่ยเราจะหยุดฟอกไตเลย
ใช่ครับใช่ครับ นะฮะ
ทีไรน้องบอกเลย
ใช่ถามที่ไรเจอกันนะฮะช่วงวิกฤตนะครับตอนที่ท้องคนเล็กเนี่ยถามที่ไรก็อยู่โรงพยาบาลตลอดนะครับไม่ถามว่า หนักถี่มากหมอหนักถี่มากหมอก็กลัวนะครับเพราะว่ามีเดี๋ยวจะมีปัญหากับเด็กในท้องด้วยนะครับก็เลยนัดถี่ครับอยู่ไหนก็อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลครับก็มีพี่ใหญ่นะฮะก็คอยเป็นกำลังใจนะครับว่าอยู่ไหนอยู่โรงพยาบาลครับอยู่ไหนครับอยู่โรงพยาบาลครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างพี่จะถามคอยตลอดเวลานะครับว่าเราเป็นยังไงกันตอนนี้นะฮะจนสุดท้ายเราดีขึ้นดีขึ้นนะครับ นะฮะก็กลับมาทำงานได้ต่อเหมือนเดิมนะครับไม่มี
จากนอนติดเตียงน้ำตาไหลร้องไห้ ทำไงตอนนี้ที่เห็นสดใสนี่คือแบบ ผ่านช่วงวิกฤตมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็อย่างเดียวครับก็คือทำงานนะครับ
ทำไงก็ได้ให้มีตังค์ซื้อยงเหิง
ทำงาน โต
ขาดยงเหิงไม่ได้เลย
นะครับ แล้วก็มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของระบบแผนรายได้ของ Joy and Coin นะครับถ้าใครเข้าใจในแผนรายได้ของ Joy and Coin ต้องบอกว่า ไม่มียังนะฮะ ถามว่าทุกบริษัทมีรายได้ ทุกๆงานเนี่ยมันสามารถมีรายได้ แต่นะครับณขณะนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะฮะ ต้องบอกว่าที่ Joy and Coin เนี่ยมันมีเรื่องของรายได้เข้ามาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน นะครับ ต้องสามารถศึกษานะครับไมเกรนความดันต่ำภูมิแพ้ไขมันเส้นเลือดกินยาตลอด
ดีค่ะ เราหยุดเนี่ยเหมือนกับเราพอกลับมากินอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่อะค่ะ
เริ่มต้นใหม่
ทานให้ต่อเนื่องให้ได้ตลอด
นะฮะ
ไขมันต่ำ
มันต่ำ
ทานก่อนอาหารทุกวัน
ที่ไขมันต่ำนี่ลองทานเยอะๆหมูกระทะเยอะใช่ไหมครับไขมันต่ำ
ไขมันต่ำก็ต้องเลี่ยง
เอาเหรอ ไขมันต่ำมันคือไขมันน้อยๆใช่ไหมครับเราก็ปกติเราก็จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไขมันต่ำเราต้องเพิ่มไม่ใช่ค่ะเขาให้เราก่อนไขมันน้อย
เอาละครับ ล้อเล่นนะครับล้อเล่น
จะทานโยเกิร์ตเยอะๆเนาะ
อ๋อโอเคโอเค เขาบอกว่าผิดครับ ถ้ามาบ้านผมก็จะหมูกระทะนะครับหมูกระทะ นะนะครับ นะฮะวันนี้ก็
ไม่ค่ะ
สุดยอดเลย นะครับก็นะฮะนั่น
ไม่ได้
พี่ล่าชอบรูปนี้แน่ๆเลยนะครับพี่ล่าส่งอย่างครับ เห็นไหมฮะอันนี้เราเป็นรอบเป็นภาพล่าสุดที่ผมไปถ่ายที่อะไรนะ
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วนะครับเราไปถ่ายที่วัดพระแก้วมา
ตอนนี้คืออยากทำอะไรก็ทำค่ะเพราะเดี๋ยวยังไม่ได้ทำ
นะครับ ใช่ เดี๋ยวไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผู้หญิงอย่าอยู่สวยเห็นไหมครับแต่ตอนป่วยเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้
เดี๋ยวไม่แอบลบรูปป่วยออกก็เดี๋ยวมีคนเอาไปแชร์เหรอ
ผู้หญิงยังอยู่สวยแต่ถ้าป่วยดูไม่ได้
แจกค่ะแจกสถานโควิดไปเลย มาสวยแข่งกัน
โรคเกาต์เห็นไหมครับทานได้ครับทานได้
โรคเกาทานได้
ครับ
แต่โรคเกาเนี่ยต้องเลี่ยงไก่เลี่ยงมะเขือ
ใช่ นะฮะตระกูลมะนะครับมะเขือนะครับพวกนี้
สตอก็ไม่ได้เลี่ยงหน่อยค่ะเพราะว่ามันมี
ใช่ พวกนี้กรดยูริก ใช่ นะฮะพูดถูกนะจะอยู่สวยจริงใช่
สวยค่ะใช่ใช่
นะครับถ้าเห็นรูปแล้วก็จะบอกว่าโอ้โห เปลี่ยนเลยครับผมนี่ต้องไปฝึกเป็นช่างกล้อง
ได้แฟนใหม่
ต้องไปฝึกเป็นช่างกล้องนะตอนนี้ผมฝึกเป็นช่างกล้องที่จะถ่ายรูปเนี่ยทำให้มันออกมาแบบมีมิติมากขึ้นสีก็ชัดเจนนะครับตอนนี้ต้องมาเรียนรู้เรื่องของการถ่ายให้ดูรูปที่ป่วยเลยเห็นไหม
เอายาทา เอายาทาหน้าเขาทาหน้าเอายาทาหน้า จริงๆยงเหิงอะสามารถใช้ทาหน้าได้นะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าเอายงเหิงแต้มป้ายได้เลยทาไว้กลางคืนนะคะเช้ามาก็ล้าง
ใช่
ฝ้าจะดีขึ้นฝ้าจะค่อยๆจางขึ้น
ขอบคุณครับพี่นัทครับขอบคุณครับโอ้ ก็ถ้าต้องบอกว่าถ้าไม่มีโยงเหิงนะครับก็ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าทำงานหนักขนาดนี้นะฮะต้องบอกโหเหนื่อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ทานยายงเหิงทำงานนะครับไปทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับสวดมนต์ไหว้พระ นะฮะมีใครสวดมนต์ไหว้พระบ้างครับโอ้โหใครสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยช่วยกด5ให้หน่อยได้ครับ กด5ให้หน่อยถ้าใครสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยกด5กด5บ้างครับโอ้โหอยากรู้จริงเลยนะ
ทำไมต้องขำเนี่ย ให้สวดมนต์ไหว้พระทำไมต้องขำนะหัวเราะใหญ่เลย
รู้ไหมครับว่าทำไมถึงให้กดเลข5เลข5นี่ตัวแทนครูเลยนะครับเพราะว่าผมครั้งแรกที่สวดมนต์ก็คือผมก็วันพฤหัสนะครับเลข5เนี่ยเอานะฮะ
สวดมนต์ปฏิบัติกันเยอะมาก
โอ้
อันนี้สายบุญเลยใช่ไหมคะสาย
สวดมนต์เยอะนะครับ สายบุญเลยนะครับสาธุสาธุ
สายบุญมากันเติม
เห็นไหมฮะพี่นั้นเราดูเราใส่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นหมอดีกว่า
ดีค่ะ
สาธุนะครับทุกคนนะครับขอให้ได้บุญขอให้สุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยเห็นไหมฮะ สวดภาวนาทุกวันนะครับโอ้ดีผมจะบอกให้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมต้องบอกว่าเรามีเคล็ดลับ ดีๆหลายหลายอย่างมากนะครับที่จะทำเขาเรียกว่า สุขภาพดี นะครับมีรายได้ แล้วก็สร้างสะสมบุญบารมีนะครับสวดมนต์ในบทที่ชัดเจนด้วยนะครับเรามีเคล็ดลับเยอะนะ
โยมเหิงเป็นยากินสวดมนต์เป็นยาทา
เห็นไหมฮะ นี่ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำนะครับอย่างผมนะครับ ก็เหมือนเราตอนนี้เราฝากชื่อเราฝากตัวเองไว้ในอายุไขนี้นะครับผมแข็งแรงแล้วผมบอกบุญนะครับผมบอกบุญแล้วผมพาคนเขาเรียกว่าให้ผ่านวิกฤต ให้มีสิ่งดีๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับช่วยกันแก้ไขนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตของทุกคนที่เรารู้จักนะครับเขาดีขึ้น ตัวเราก็ดีขึ้น นะฮะตอนนี้ก็คือเรามาแบ่งปันละเรามาแบ่งปัน
เหมือนตัวมดเองมดดีขึ้นเพราะโยงถึงเราก็บอกบุญต่อให้กับคนที่เขาป่วยด้วยโยงถึงให้เขาได้มาเจอได้มาทานโยงถึงเขาจะได้ดีขึ้นเหมือนกับเราอะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นการบอกบุญด้วยวิธีนี้
เห็นไหม ผมก็บอกว่าดีมาก โอเค ก็
สำหรับวันน
สำหรับี้วันนี้นะครับ
โอเค
โอเค ได้ครับพี่นัทครับ นะฮะ มีคำถามหมดคำถามแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ต้องนะฮะ ขออนุญาตนะฮะขอตัวก่อนนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับที่มีปัญหาสุขภาพก็ขอให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงนะครับ สุขภาพทางการเงินก็
แข็งแรงไปด้วย
ครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดี
บ